ซื้อครบ ซื้อเซตนี้นะครับสามชิ้นเก้าร้อยบาทเนี่ยเพิ่มให้ผมอีกร้อยหนึ่งผมให้ไปเลยยาสีฟันสูตรใดก็ได้นะฮะยาสีฟันสูตรใดก็ได้จ่ายเพิ่มแค่หนึ่งร้อยบาทครบ หนึ่งพัน บาทผมก็จะแถม น้องเพชรมานี่ลูก
ใครเอาให้
ผมแถมกระเป๋า เอ บี พี พี น้องเพชรมานี่ มาพ่อ มาเร็ว
ใครเอาลูกอมให้เหรอไหนหนูกินอะไรมาพ่อดูหน่อย
พ่อขายของ หนูมาเป็นแม่ค้าช่วยพ่อหน่อยได้ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออที่
หนูมองข้างหน้าสิลูก มองมองในกล้องเนี่ยเห็นไหม ค่ะวันนี้ วันนี้
วันนี้
หนูมา
หนูมา
ขายของ
ขายของ
ช่วยพ่อ
ขายพ่อ
นะคะ
นะคะ
คุณย่า
ทุนแก้ว
คุณยาย
กันนาย
เอฟ ซี
เอฟซี
น้องเพชร
คำพี
น้องพลอย
คำพาย
ช่วยอุดหนุน
ให้หดหลัง
ด้วยนะคะ
ให้ว่าไงคะ
มียาสีฟัน ยาสีฟัน
ทำไงแปรงฟันทำไง
แปรงฟันทำไง แปรงฟันทำไง
เอ้ยฟันสวยเอาในสระผมทำไง
ฟันสวยจังเลย สระผมทำไง
นี่สระผมนี่ยาสระผม
ยาสระผมทำไง อาบน้ำ
เสร็จแล้ว
ตัวนี้ครีมอาบน้ำอันนี้พ่อยังไม่เปิดลูกมันยังกดไม่ได้ครับทรีทเมนต์บำรุงผม อ่าโอเคยกขึ้นเลย
เย
อุดหนุนด้วยนะคร้ับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับผม
ซื้อเยอะๆนะคะบอกบอกก่อน
ซื้อเยอะๆนะคะ อ่าเริ่มหวานแล้วจ้า กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับใครที่ฟังราคาไม่ทันหรือโปรโมชั่นไม่ทันหรือรายละเอียดสินค้าที่ที่ ฟังไม่ทันนะฮะอยากสอบถามเพิ่มเติมก็กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับถามแอดมินได้เลยตอนนี้กำลังเร่งตอบทุกท่านอยู่นะครับ
ละเรียกก่อน พี่ดูหน่อยพี่ดูหน่อย
พี่อยู่ตรงนู้นค่ะ
พี่อยู่ไหน เดี๋ยวพ่อดูก่อนมีใครอุดหนุนเราบ้าง
พี่ดูหน่อย
พ่อเข้าไปดู
พี่อยู่ตรงนู้น
พี่กลับบ้านแล้ว
ยังไม่กลับ นี่ไงอยู่ข้างนอกกัน
พี่ๆอยู่นี่วันนี้พี่ๆมานอนกับเรานอนกับน้องเพชรนะอย่าไปกวนพี่ๆนะ วันหยุดพี่ๆเขานะครับ
แต่คมพี่นะ
ไม่อยากกวนพี่นะ
อย่ากวนพี่นะ
โอเคไหม
อ๋อโอเคบอกตัวเองนั่นแหละ
โอเค
กาแฟ
<laughs>
ท่อ
อืม
เนี่ย
พ่อไม่กวนใครหรอก
แม่แม่กาแฟ
อันไหน กาแฟ
เดี๋ยวพ่อดูก่อนมีใครซื้ออุดหนุนเราบ้าง
ยิ้ม
เอาใหม่
เอาแม่
ชนกับแม่บอกแม่ชนกับพ่อหน่อย
กับพ่อหน่อย
อืมเฉียง
ชอบสวยมาก เอออืมอยากกิน
เป็นไงคะ
อยาก เนี่ยลงมา
ขอบคุณแม่สมจิตสายบานนะครับตอนนี้ออเดอร์กำลังแบบ ไหลลื่นๆเข้ามาเลยนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะครับแล้วมันก็จะมา มาโชว์ที่หน้าจอของผมตอนนี้ แม่วีรวรรณจากเชียงใหม่ขอบพระคุณครับ รับเซต หนึ่งพัน บาทปนกปนกกระซังมากตัวนี้ ขอบคุณนะครับพี่ฝนขอบคุณครับเอาซอยกันขายของ สามเดือนแล้วที่ผมไม่ได้มานั่งไลฟ์ขายเพราะว่ามันก็ มันก็สามารถขายได้คือ ลูกค้าที่ใช้ประจำนะฮะก็สั่งมาเรื่อยๆกับพอดีคนที่แพ็คก็คือมัสยาแล้วก็ปลัดนะฮะแพ็คอยู่บ้านคนที่รับออเดอร์น้องออยมันก็พอดีกับกับแรงงานที่เรามีกับระบบต่างๆที่ที่ที่เราทำทำขายกันมา สองสาม ปีนะครับมันก็เลยไม่ต้องไป ไปฝากขายที่อื่นนะฮะเลยบ่ต้องไปไปเปิดรับตัวแทนขายแต่ก็มีตัวแทนขายนะพี่ยังก่อที่ยุอุบลไหมลูก ออร่าช็อป แม่นบ่ ออร่าช็อป นะครับออร่าช็อปก็ก็สามารถซื้อได้นะครับก็มี TikTok ของออร่าช็อปนั่นแหละครับที่ที่ที่สามารถสั่งซื้อได้ อีกสองนาทีก็จะได้ขออนุญาตทุกท่านแบบลงไลฟ์นะใครที่ฟังไม่ทันกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยเดี๋ยวผมก็จะรับออเดอร์ทุกคน ปาด ได้ร้อยออเดอร์ไปลูก ร้อยกว่าแล้วเห็นว่า เมื่อนั้นอาจจะใช่มาไหลขายกันก็ ก็ได้สองประมาณเกือบสองร้อยออเดอร์นะวันนั้นนะครับ ใครที่ฟังไม่ทันสอบถามแอดมินได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไลฟ์แล้วผมอาจจะตอบแชทนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนะกดติดตามไว้นะครับเพจ Boss Care ลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้นะฮะสามารถสั่งสินค้าได้ตลอดทุกวันบางทีอาจจะไม่ได้มานั่งไลฟ์ขายหรือไม่ได้มาจัดโปรโมชั่นแต่ราคามันก็ดีอยู่แล้วนะครับถ้าของของใครหมดนะฮะอยากอุดหนุนอยากสนับสนุนกันก็กดติดตามที่เพจ Boss Care ไว้นะครับแล้วก็ inbox มาได้ตลอดเลยนะครับเจ๊พลอยนอนแล้ว โอ้ยก่อยก่อยปุริสายมาแล้ว
เอา พลอยนอนแล้วเหรอ
พี่มายุรีปุริสายไหมครับ
อยากดู
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ มันเปิดไม่ได้
อืมเบิง
แม่ลืมรหัส
ตัวเอง
อะ
ไหลลืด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 เลยเราไม่ได้มาไลฟ์ขายนานแล้วเนาะ
ใช่
ออเดอร์กำลังมาครับผมออเดอร์กำลังมา
ว้าวดู
มันคือกดเป็น
หืม
เพชร
<laughs> ออเดอร์กำลังมาครับผม
อยากกินลูกอมนะ
ซื้อครบ หนึ่งพัน บาทแถมฟรีกระเป๋าเอบี
อยากกินลูกอมนะ
พี พี แอนบอยเพชรพลอยนะฮะกระเป๋าผ้า
ไปหาหมอนะ
แล้วก็ถ้าใครซื้อครบ สองพัน บาทแถมเสื้อบังเอิญมันได้ไปเลย นะฮะเหลือแค่ยี่สิบตัวสุดท้าย
ไปหาหมอนะ
ยาสีฟันไม่เอาสมุนไพรบางคนก็ไม่ชอบนะสมุนไพรอย่างอย่างอย่างผมเนี่ย ยาสีฟันมันมีสองสูตร อยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยแอนเขาชอบสมุนไพรใช้ไม่เหมือนกันแต่ผมชอบฟลูออไรด์
ใช่ไม่เหมือนกัน
ผมชอบฟลูออไรด์
หนูว่ากลิ่นอันเนี้ยมันแรงกว่าหมายถึงว่าแบบความความเป็นสมุนไพรมันเย็น
อืม ระงับกลิ่น
มันแรงกว่าไงหนูก็เลยชอบ เอาอยู่
ครับผม โอเคขอบพระคุณทุกทุกท่านมากๆนะครับที่มาอุดหนุนแล้วก็สนับสนับสนุนสนับสนุน
สนับสนุน
เพลงพูดหน่อย
สนับสนุนนะคะ
บอดจะฝ่าวลงคนกำลังสื่ออ๋อพอดีผมมีประชุมครับผมเดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่วันนี้มีประชุมครับ
เอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาไล่อีกยุดไลฟ์มืออยู่ค่ะ
เดี๋ยวมาไลฟ์อีกเดี๋ยวช่วงนี้ผมผมมีประชุมต่อเขาขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกทุกท่านนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดแล้วก็ติดตามเพจ Boss Care ไว้ได้เลยนะครับเผื่อมีโปรโมชั่นหรือแคมเปญดีๆทุกท่านจะได้รีบนะฮะจะได้แบบ สีไดบอเตตกเทนเนาะนะครับแล้วก็จะได้ของดีๆไปใช้นะครับก็ทั้งหมดนะฮะก็
โอนแล้วค่ะ
ใครที่ฟังไม่ทัน โปรโมชั่นหรือราคาหรือรายละเอียดของสินค้าสรรพคุณอะไรต่างๆสามารถสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้นะครับขอบพระคุณทุกทุกท่านมากนะครับขอให้นอนหลับฝันดีแล้วก็มีเงินหลายๆครับผมมาแล้ว